ด้วยความที่เป็นเด็กอ้วนด้วย แล้วก็เป็นแบบตัวประหลาดแปลกๆที่แบบ
อืม ๆ
ไปพอเป็นเป็นคนไทยไปอยู่อเมริกา
ค่ะ
หรือว่าเป็นแบบทำเป็นฝรั่งแล้วกลับมาอยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็มีความแปลกอะไรอยู่
อืม
แล้วก็จะโดนบูลลี่เหมือนแบบเด็กคนเดินผ่าน
อืม
เม
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
าท์ ๆ ๆโดนเมาท์ อา
อ อืม
ซึ่งภาพนี้ไทยแบบฝังใจมากไทยเห็นยังยังหลับตายังเห็นอยู่เลยว่าเป็นใคร
โดนเมาท์
อืม
จำได้เลยแล้วก็แบบมันทำให้เรารู้สึกแย่มากอะ
ค่ะๆ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนเด็ก ๆเนี่ย
อืม
ด้วยความที่เราเปลี่ยนที่เรียนบ่อย ๆ มั้งคะ ทำให้เรากลัวการจากพราก การเปลี่ยนแปลง
โอ้ใช่ ใช่ไทยไม่ชอบเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไทยไม่ได้เลือก
ค่ะ
ค่ะ
คือต้องต้องเดินทางด้วยความที่คุณพ่อไปไปรับหน้าที่ต่าง
อืม
ค่ะ ๆ
ประเทศ ก็เลยต้องตามไปด้วย ตามไปครั้งแรกก็ยังรู้สึกว่าโอเคเราก็โยกย้ายแต่มันมีการ
ค่ะ
คือเด็กอะครั้งแรกที่ไปคือห้าขวบ
อืม
อืม
ค่ะ ๆ
จากเมืองไทยไปเนี่ย เราก็เหมือนเป็นตัวแปลกๆประหลาดในในสายตาเขา
อืม
ตอนนั้นไปที่ไหนคะ
พูด
ไปที่ไหนอเมริกา
อเมริกา
อือ ๆ
อืมค่ะ
เราก็พูดภาษาเขาไม่เป็นฟังเขาไม่รู้เรื่องเขาให้นั่งทำอะไร
ค่ะ
เราก็
อืม
คือบอกพอพูดมาเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง เราก็นั่งเราเราไม่มีไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับเขาเขาก็เลยดูแบบเราเป็นอะไรเป็นตัวอะไร
ค่ะ
ค่ะ ๆ
อืม ๆ
คือกว่าจะใช้เวลาในการปรับตัวได้ก็หลายปีอยู่
ค่ะ
อืม
อยู่ที่นั่นสามปีกว่าจะแบบเริ่มแบบคุยกับเพื่อน
อืม
อา
ได้ เข้าที่เข้าทางหน่อยก็ปีสุดท้ายแล้วปีที่สามแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบโอเคเริ่มเริ่มเริ่มลงตัวกลับมาอีกแล้ว
กลับ
อืม
ก็ย้ายกลับมา
มาไทย
อือๆ
เมืองไทยพอย้ายกลับมาเมืองไทยก็เป็นตัวประหลาดอีกแล้วก็เราเหมือนแบบมีความมั่นใจเป็นโอ้ฝรั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม ค่ะ
อือๆ
กลับเข้ามาอยู่ในโรงเรียนไทยก็แบบกลายเป็นตัวประหลาดอีก
อืม
ค่ะ
โดนล้อโดนบูลลี่นู่นนี่อะไรไทยก็แบบกว่าจะใช้เวลาปรับตัวได้ก็อีกหลายหลายปีอีก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ย้ายอีกครับ
อืมอืม
<laughs> พอมสี่ย้ายไปอีกย้ายไปไปอเมริกาแต่ว่าอันนี้คือคุณพ่อคุณแม่ไปอังกฤษ
ค่ะ
แต่ส่งชายกับพี่ชายเนี่ยไปอยู่อเมริกา
ค่ะ
อืม
แล้วก็คือแบบมันเป็นครั้งแรกที่มันมันคือการแยก
อืม
โดนโดนพรากจากกันและชายแบบ
อาอ๋อ
คือใจเลยฝังใจอยู่ตลอดว่าชายไม่ชอบการเดินทางเลยการเดินทางมันคือการ
ค่ะ
อ๋อ
ทำให้คนเราต้องพลัดพราก
ค่ะ
มัน
ค่ะ ๆ
มันความเสียใจตอนรู้สึกว่าแบบจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วอะไรนะมันคือแบบมันแย่ที่สุดแล้วอะ
อืมๆ ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะชายชายอยู่ติดติดคุณพ่อคุณแม่ติดบ้านแล้วแบบตอนเด็กๆเคยบอกคุณแม่ว่าแบบชายคุณแม่ชายจะไม่มีแฟนนะโตขึ้นชายจะไม่มีแฟนชายจะอยู่คุณแม่ไปตลอดอะไรอย่าง
อืม อ๋
อ๋อรัก
เงี้ย
ๆ ๆ
คือแล้วนั่นคือความความคิดจริงๆว่าแบบเออโตขึ้นเราจะเป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเราก็โดนแยกไปแล้วจะแบบเอ้าแล้วเราต้องทำยังไงเนี่ยเราต้องรู้สึกยัง
อน่ารักมาก ค่ะอืม ค่ะ อืม
เออ
ไงฉันไม่ชอบเลย
ค่ะ อืม
ไม่ชอบการเดินทางไม่ชอบสนามบิน
อืม
อืม
ไม่ชอบ ไม่ชอบเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะรู้สึกว่ามันคือเรื่องเดียวกัน
เดี๋ยวเราต้องแยกกัน
อืม ๆ ๆ
ใช่
อืม ค่ะ เหมือนหนังเรื่อง Love Actually มั้ง ที่มันเปิดฉากด้วยว่า ถ้าเราอยากเห็นความรักให้ไปดูที่สนามบิน
อืม อืม
แล้วภาพก็คือมีการกอดกันร้องไห้
ค่ะอืม
กอดกันร้องไห้กอดกันร้องไห้นะ
แต่นั้นไม่ใช่ภาพของพี่ชาย
ใช่
สมัยนี้หายหรือยังพี่ชาย?
อา
จริงๆนะเอายังยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่
อืม
มันฝังใจว่าไม่ชอบการเดินทาง
อืม ค่ะ
แต่ภรรยาเป็นคนที่ชอบเดินทางมาก
<laughs> เราต้องหาคนเติมเต็ม
เอะอาจจะเที่ยวตลอดเวลาคือแต่ว่าแบบ
<laughs> อืม
<chuckles>
ก็จริงๆแล้วดี
ค่ะ
คือชายเหมือนไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ว่าชายชายมันรู้สึกอยู่ในใจทุกครั้งที่เดินทางทุกครั้งที่จะขึ้นขึ้นเครื่อง
อืม
อืม
บินหรืออะไรเงี้ยจะรู้สึกอยู่แต่ว่าเวลาไปถึงแล้วก็
ค่ะอืม
ก็
ค่ะ
ก็
แฮปปีด
อื
happy ได้เที่ยวได้อะไร
แฮปปีดี
ม
สนุก
ค่ะ
แต่มันมันยังมีอะไร
เออ ๆ มันเหมือนติดอยู่สักนิดหนึ่ง
ค้างอยู่ใช่
อืม
เป็นเด็กที่โดนบุลลีด้วยเหรอคะ
ใช่
ทำไมอะคะ?
อ้วนตั้งแต่เด็กครับ
อืม
อืม
เป็นเด็กอ้วนแล้วก็เหมือนมันมันบวกกันหลายอย่างด้วยแหละด้วยความที่เป็นเด็กอ้วนด้วยแล้วก็เป็นแบบตัวประหลาดแปลกๆที่แบบ
ค่ะ อืม ๆ
ไปพอเป็นเป็นคนไทยไปอยู่อเมริกา
ค่ะ
หรือว่าเป็นแบบทำเป็นฝรั่งแล้วกลับมาอยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม ค่ะ
อืม
มีความแปลกอะไรอยู่แล้วก็จะโดนบูลลี่เหมือนแบบเด็กคนเดินผ่าน
อืม อ๋
เมา ๆ ๆโดนเมาท์
อะไรอย่างเงี้ย
อา
อ อืม
ซึ่งภาพนี้ไทยแบบฝังใจมากไทยเห็นยังยังหลับตายังเห็นอยู่เลยว่าเป็นใคร
โดนเมาท์
อืม
จำได้เลยแล้วก็แบบมันทำให้เรารู้สึกแย่มากอะ
ค่ะๆ
ค่ะ
รู้สึกแบบ
อืม
มันไม่มีมันไม่มีที่ของเราอะ
อืม
ค่ะ ๆ
เราเราเรารู้สึกแปลกแยกอยู่แล้วแล้วยังไปเจอ
อืม
กับปฏิกิริยาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ค่ะ
ใช่
อย่างนี้
อืม
ๆๆค่ะ
อีกอะมันก็ยิ่งแบบ
อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นอืมค่ะ
แต่เห็นบอกว่าในสถานการณ์เหล่านั้นที่ได้เจอมา แบบโดนคนบุลลีเอย หรือว่าต้องปรับตัว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเหมือนว่าในข้อเสียเหล่านั้นน่ะ มันเหมือนให้อะไรเรากลับมาสักอย่างหนึ่งไหมคะพี่ชาย?
มันคือการทำให้เราเนี่ยเอ่อช่างสังเกต
อืม
คือสังเกตเพื่อเอาตัวรอดอะ
ค่ะ
เราเราสังเกตดูว่าถ้าเขามองเราแบบเนี้ยหรือว่าแสดงว่าเขาเขาชอบเราหรือเปล่าหรือเขาไม่
อืม
อืม
ชอบเราหรือว่าเขารู้สึกว่าเราแปลกหรือเปล่า
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
จะจะพยายามอ่านว่าคนรู้สึกอะไรยังไงอยู่เพื่อที่จะปรับตัวเองให้ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่พอมันมันมันเจออะไรแบบนั้นมาปั๊บเนี่ยเหมือนแบบทำตัวมั่นใจเป็นฝรั่งหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบเห็นสายตาที่แปลกๆไทยก็โอเคเข้าใจละก็จะเริ่มสังเกตว่าอ๋อถ้าเราทำแบบนี้เขาจะล้อเรา
อืม
แสดงอาการแบบ
อืมอืม
ใช่เออเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ไม่ทำเราจะได้อยู่ในสังคมตรงนั้น
นี้อาค่ะ
อ
ได้เท่านั้
ค่ะ
าอืม
นเองแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ากลายเป็นคนช่างสังเกต
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตคนสังเกตสถานการณ์อ่านว่าแบบคนเขารู้สึกยังไง
อืม
อะไรอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ย
อือ ๆ ๆ ๆ
ค่ะ
มันเอามาใช้ในอาชีพได้
อ
อืม
เพราะว่าการเป็นนักแสดงมันมันคือต้องเป็นคนช่างสังเกต
า ช่างสังเกต อืมค่ะ
พอช่างสังเกตปั๊บเราจะค่อยๆเก็บรายละเอียด
ค่ะ
ของคนพฤติกรรมนิสัยท่าทางการเดินการย่างก้าวอะไรทุกอย่างมันก็เก็บเป็นรายละเอียดเอามาใช้กับตัวละครของเราได้
อือ ๆ ค่ะแต่ไม่ถึงขั้นปีนเส้นไปถึงกับว่าแคร์คนอื่นมากเกินไป
ค่ะอืม อืม
เป็นนะครับมีนะครับมันบางทีมันก็รู้สึกว่าแบบมันเหมือนเราต้องการการยอมรับ
อืม
อืม
อะไรสักอย่างเพราะว่า ด้วยด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวแปลก
มาตั้งแต่เด็ก
ประหลาด
ค่ะ
มาตั้งแต่เด็ก
ๆอืม
อืม
ทุกครั้งที่เปลี่ยนสถานที่สถานการณ์อะไรเราก็พยายามอยากจะให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับในสังคมตรงนั้น
อืมอืม
ค่ะๆ
อยู่ทุกครั้งอ่ะตลอด
ค่ะ
แต่มันก็ดีขึ้นพอพอเราโตขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าแบบโอเคเราเราพอเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นหรือว่าเรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นว่าแบบเขาไม่ได้รู้สึกแย่กับเรามั้งหรือว่าเขาไม่ได้แบบมองเราแปลกๆหรอกมั้งอะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
ค่ะ ๆ
เริ่มเริ่มค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะคะ